คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลดีๆนะครับ
กลับมาผมน่านอนเล่นเกมนะครับเกมที่ชื่อว่า Half Sword Demo นะครับผมถ้าเราผ่านบอสด่านนี้ไปเราก็จะเข้าสู่ Ultimate Challenge นะครับผมเมื่อเราเข้าสู่ Ultimate Challenge นะครับผม
หลังคอ
เราก็จะเจอเกาะทองพอเราเกาะทองนะครับผมเราก็จะได้สองร้อยนะครับผมเอาว่าและแล้วนะครับมันทำการบ้านมาดีนะครับมันใส่เกาะตีนมาด้วยนะครับผมพร้อมกับอ่าอันแน่
หลังคอ ปราณไก่หนามกระบวนท่าที่หนึ่งขยี้ตี
แต่มึงไม่ได้ใส่เกาะตูดกูเห็นนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกาะตูดไม่ได้ใส่เกาะตูดไม่ได้ใส่อ๋ออ๋อหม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 อเฮียไม่ได้นะแพ้ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้นะกูหิวตังค์
ขยี้ รอบนี้ใส่รองเท้าเหล็ก และห้าห้าห้า
ไปกันต่อ
ได้หลายพาร์ท
ในหลาย part ในหลาย
หมอหมอ
part <laughs> ไม่ได้นะ
ห้า ห้า
พายแพ้ไม่ได้แล้วโอ้กลับมาตัวเดิม
หมอหมอ
<laughs> กูตัวเดิมกูไม่กลัวหรอกมามา
มา หมอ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 
ขยี้ตีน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 อย่าอย่ามาดักขยี้ตีนขยี้ตีนโอ้ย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 อ๋อเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วคานหนีคานหนีไม่นะเออเออไม่เออเออไม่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 อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
หมอหมอ ขยี้ขยี้ขยี้ เมอ
โอ้ยหลับแค่หลับโอ้ยกูเกือบตายกูเกือบไปแล้วมันมันเริ่มห่างไปเรื่อยๆมันเริ่มห่างไปเรื่อยๆสองร้อยกูเริ่มห่างไปเรื่อยๆ
รั่ว หลังคอ จิ้มหว่างขามันแล้วก็ขยี้
แต่ถ้าเรา ให้มันสี่ลุมห้าสี่ลุมหนึ่ง เราจะได้ห้าคะแนนแล้วไปสู้กับบอสทันที กับถ้าเราสู้นี้เราจะได้สี่คะแนนแล้วก็ต้องสู้กับไอ้บ้านี่อีกสองตัว ห้าคะแนน ห้าคะแนนไปโลภหิวตังโอ้โหมามึงเข้ามากูหิวตังตอนนี้กูหิวตังทุกตัวเข้ามาให้หมดโซโล่เวอร์ชันหมดตุ๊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 ดหิวตังเออปัด มาท
ร้อยเรุ่มเลยที
กตัว ทุกตัวกูวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งหลักก่อนโซโล่เวอร์ชันหมดตุ๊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 ดไอตัวที่เกาะหนาที่สุดนะครับผมวิ่งเข้ามา หิวตังไก่หนามมันสู้ได้อยู่แล้ว หิวตังปาดตีนหนึ่งตัวปันป้องกันฮึบ หิวตังปั๊บเออเตะไก่หนามมึงคิดอะไรมึงคิดอะไรมึงเกตเตะไก่หนามมึงคิดอะไรอยู่มึงเตะไก่หนามเหรอตีนแตกไปดิเตะไก่หนามอ่ะเออ เอาตัวง่ายๆก่อนก็ได้หิวตังหิวตังเรียบร้อยอยาอยาอยาเดี๋ยวบาดเดี๋ยวบาดเดี๋ยวบาดโอ้ยไม่ตายสักตัวเลยว่ะหนีก่อนหนีก่อนเอาวะเอาวะเอาวะใจเย็นใจเย็นใจเย็นโซโล่ว่าฉันหมดตุ๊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 ด ปานไก่หนามอยู่ตังเอาตีกันเองหลบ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 หนีก่อนหนีก่อนตุ๊ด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 โซโล่ว่าฉันหมด ตุ๊ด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  เออเอาดีเอาดีไม่โดนไม่โดนไม่โดนวิ่งต่อตุ๊ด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 เออต้องแทงว่ะโซโล่มาฉันหมดมึงเจอปานไก่หนามกระบวนท่าที่สามปาน
แรง
ตี เออแทงเออเอออย่าให้มันเข้าวงในอย่าให้มันจับเราได้แดนหลบแดนหลบหนีก่อนหนีก่อนโอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่สามขยี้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 หน้าขยี้หน้าขยี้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 ขาขยี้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 แขนขยี้แขนแทงแทงแทงเรียบร้อยได้หนึ่งตัวโอ้ยกูจะได้กว่าจะได้แต่ละตัวห้าคะแนนนี่มันลำบากเหลือเกินมาขยี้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  slow motion ขยี้ขยี้แทงแทงแทงมาเลยแทงมาเลยลูกพ่อไก่น้ำแทงมันโอ้มันใช้โล่มันใช้โล่อุ้ยอุ้ยเกือบโดนฟันหนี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 ไอตัวนี้ตายแล้วตายแล้วเพื่อให้ชัวร์เพื่อให้ชัวร์ เออลงไปออกไปออกไปมา slow motion mode ตุ๊ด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 ปานไก่น้ำบทขยี้กระบวนท่าที่สามขยี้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  ฟัน ขยี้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 เอ้ยนี่แน่ขยี้ขยี้ขยี้อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่เรียบร้อยสักตัวเลย แม่งเอ้ย slow motion mode อึ๊บ ฟาดเขาไง ฟาดเขาไงฟาดเขาไงเอ้ยอยากเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ยอมแม็กมาดีมีเกาะดีมีเกาะพี่มีเกาะน้องพี่มีเกาะน้องไปกันต่อไปกันต่อ slow motion mode ตุ๊ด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 นี่แน่ ตุ๊ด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 นี่แน่แขนหักตุ๊ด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 นี่แน่กกหู ตุ๊ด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 นี่แน่ ตุ๊ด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 ตีขา ตุ๊ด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  ขยี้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 โอ้ยชีวิตเหนื่อยว่ะ slow motion มันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ย โอ้ยโซมามึงโซมกูก็โซมขยี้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 เฮ้ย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 กูจะชนะตอนเจอสะอึกสะอึกสะอึก slow motion mode เอามาเปิดการ์ดอย่างนี้ เปิดการ์ดอย่างนี้เปิดการ์ดอย่างนี้เปิดการ์ดอย่างนี้ล่วงไปหนึ่งนั้นยอมแพ้ยัง slow motion mode ยังไม่ยอมก็ เข้ากกหูเรียบร้อยเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วอะไรเนี่ยทำไมดาบมันลอยอย่างงี้อ๋อดาบดาบที่เอวลอยไปอยู่ที่อกเฉยเลย slow motion mode กกหู กกหูหักหูหักไปดิหูหักไปดิคอหักไปแล้วนะครับเจอด้ามกระแทกมาตัวสุดท้ายกูไม่กลัวแล้วกูเจอตัวที่เจ๋งกว่านี้มาแล้ว ขยี้ขาขยี้ เฮ้ยอย่าแพ้อย่าประมาทอย่าประมาทแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ เอาวะ ตัวสุดท้ายแม่งโลหนาซะด้วยสักครับผม เอออุ้ยไก่หนามไก่หนามทำงานดีมากโอ้โห เฮ้ยนี่มันจบแล้วนะ นี่มันจบแล้วนะน้อง โอ้โหไก่งามกูทำงานดีมากโอ้โหลูกรักแม่ ชื่นชมชื่นชมไปกันต่อ
We seek no quarrel with thee, neither kin.
มาบอสนะ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ก็โอเคเจอบอสได้ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่งสโลว์มันหมด ปาดเขาให้หวงหวงหวงงงงงงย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 เริ่มมีงงงยเริ่มมีงงงยเริ่มมีสโลว์มันหมดตีตีใจเย็นใจเย็นเฮียใจเย็นเฮียเฮียไงเฮียไงปานไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่ง
เกมไปครับ
ตี มีสั่นสะเทือนมีสั่นสะเทือน ตี มีสั่นสะเทือนไม่เอาอ่ะนิดเดียวก็เอา damage นิดเดียวก็เอากูไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆแต่ขวานมันแรงกว่านะ ตีไปเรื่อยๆเอาไง เอาไง เอาไง โซโล่มันหมด เล็งดีๆเอารักแร้เข้าไปเรื่อยๆเอาอะ
มัน
เจาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก ไม่ ไม่ใช่เกาะทองเหรอฮะ เออ เออเอาไงเอาไงเอ้ยเฮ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 ้ยมีแวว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  มีแวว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 
ขวาซ้ายขวา
เอาไงเอาไงเฮ้ยมันมันเซแล้วมันเซแล้วทุกคน ตีเซแล้วเซแล้วเซแล้วอะไรอีกอะไรอีกมันเจอเฮ้ยขวานนี่ขวานน่าจะแรงขวานน่าจะแรง
คอ กบ
เออเออกกหู
ขา
เออขวานนี่แหละขวานน่าจะแรงนะครับผม เออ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 มา มาขวานซ้ายเอ้ย รถถนัดซ้ายถนัดซ้าย
ถ้ามันมัน
ถนัดซ้ายถนัดซ้ายขวานนี่เราไปขวานเข้าไปซับซัดเข้าให้ซัดเข้าให้ซัดเข้าแขนแขนแตกเอาแขนแตกแขนแตกเอาไงยอมยอมไหม
สวัสดีครับ
ยอมไหมยอมไหมเอาดิแขนแตกแขนแตกโอ้ยมึงกระจอกเกิน
แล้ว เอาแล้ว
ไปวะ
ขา
ไปวะ
ซ้าย
ไป Ultimate Challenge ไป
ขา
Ultimate Challenge ไป Ultimate Challenge ไป Ultimate Challenge ได้แล้วไป
ขวาขวา
Ultimate Challenge ไป Ultimate แต่
ซ้ำซ้ำ
เตะตีเข้าไปตีเข้าไปตีตีเข้าไปซ้ำอย่างเดียวซ้ำอย่างเดียวเออนี่แหละขวานโคตรโหดเอาว่าเอาว่า
กบ สนใจ
มึงฟังนะ มึงฟังกูนะ มึงอยากได้แขนคืนไหม มึงมึงอยากได้แขนคืนไหมแขนตีหน้าแขนตบแขนตบแขนตบหน้าแขนตบหน้าแขนตบหน้าเอาดิเอาว่าเอาว่าไปต่อหิวตังหิวตังหิวตัง ฮ่าแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยปกติผมไม่เคย
ขอแบบหัวหลุด
ไม่เคยเล่นมาจนถึงวันเดียวนะครับวันเดียวจะขึ้นมา
อย่างฮา เล่นแขนเจ้าดิ
Ultimate Challenge ได้นะครับผมถ้าสังเกตนะครับผมพูดพูดคำเดียวเลย
ซาดิสนะพี่
<laughs> หิวตังนะครับผม <laughs> ไปกันต่อ เอาวะจะชนะหรือไม่นะครับมาวัดใจกันด้วย มา อันนี้เป็น challenge อย่าต่อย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 จ้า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  อีโต้อีโต้มาอีโต้อีโต้เออเราต้องเล่นแบบฉลาด
โหลดยังไงครับพี่
เราต้องเล่นแบบฉลาดแทงเข้าไปแทงแทงเข้าไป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 แทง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 เข้าไป แทงเข้าไปเรียบร้อยอยู่ตังอยู่ตังอยู่ตัง โอ้ มึงใช้ดาบคู่เหรอใจเย็นก่อนโซโล่มาจนหมด
กบ
แดดลมหนึ่งที่ฟัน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 
โหลดยังไงครับพี่
โอ้ดาบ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 มาเปลี่ยนอาวุธโอ้ยหอกเหรอหอกเหรอโซโล่มาจนหมด ฟันเรือ ฟันเรือ อยู่ตัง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 หอกหอกหอกเอาหอกก็ได้เอาเอาบวกก่อนเอาบวกก่อนบวกเอาบวกเอาหอกมา
ค่ะ วิชาเขียงหมู
เออเออ เออ
โหลดยังไงครับพี่
แทงก็ไม่ไก่หนามไม่มีตอนนี้ต้องหาไก่หนามก่อนเป้าหมายเราคือสู้กับมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอไก่หนามตีแทงไข่เข้าไปเออมาอุ้ยหอกนี้ยาวดีว่ะหอกนี้ยาวดีว่ะอ่า เฮ้ย
อันนี้โหมดไร
slow motion mode เอ้ยแทงมัน
โหมดไรครับ
แทงขามันเหรอเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่เอาว่ะหมุนหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วกับทิวเขาฟึบฟึบตีเฮ้ย
ห้ารอดห้าร้อยห้าสิบเก้า โหมดไหนครับ
ตี เออเออมันตีคืนมันตีคืน
เล่นในโทรศัพท์ได้เปล่า
มันตีคืน เออหมดหิวตังน้องเออหมดหิวตังน้องเออตีตีคอหักคอเคล็ดคอเคล็ดคอเคล็ดยอมได้ยอมยอมยอมไปยอมไปเออกูจะบอกอะไรให้มึงนะ
แทก
กูไม่แบ่งตังค์มึงไปกันต่อ เฮ้ยยอมดิ ยอมได้แล้ว ยอมได้แล้ว ยอมได้แล้วยอมได้แล้วเฮ้ยได้เกาะได้เกาะได้เกาะรอบนี้ได้เกาะโอเคได้เกาะ ได้เกาะเกาะหอกใหม่หอกใหม่อ่าเงาเงาเฮ้ย นี่โอ้ย ฟาดมันโซโล่เฮ้ยไก่น้ำมาไก่น้ำมาแล้วเอ้ยฉันต้องชนะไก่น้ำเพื่อเอาไก่น้ำมาเป็นของฉันโซโล่มาฉันหมดฟุ๊บเฮ้ยถือว่าโชคนี้เออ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  โชคนี้เราระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆมาโซโล่มาฉันหมด ตี ขยี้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 เอาค้อนมาเอาค้อนมาก็ได้เอาค้อนมาก่อนเอาค้อนมาก่อนก็ได้ เอาค้อนมาก่อนเอาค้อนมาก่อนเข้าคอเรียบร้อยอุ้ยทิ้งเลยทิ้งเลยอาวุธนี้เก็บเก็บเก็บเกาะรัวๆเก็บเกาะใหม่รัวๆเอาค้อนมาสู้กับไก่น้ำนะครับผมและไก่น้ำก็จะตกเป็นของเราเออ
ห้าร้อยห้าสิบห้ามีขายดีด้วย
มันอาวุธของฉันไม่ใช่อาวุธของแก เอาคืนมาสโลว์มาฉันหมด ตีปัดทิ้งเอ้ยอย่ามากระจอกไก่น้ำอ่ะมันเป็นของฉัน slow motion mode ตีนี่ปัดอย่า slow motion mode นี่ล่ะ เฮ้ยจะเฮ้ยเตะเอ้ยเตะ เฮ้ยเฮ้ยเออเออฟันเออมีเกาะเว้ยมีเกาะเว้ยกูมีเกาะเว้ยไก่สู้ได้สู้ได้สู้ได้เอาไก่น้ำมาเอาไก่น้ำมาเอาชิบหายแล้วต่อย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 ไก่น้ำมาเอาไก่น้ำมาต่อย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  เอาวะเอาโอ้สามตัวแป๊บนึง แป๊บนึง กินน้ำก่อน แม่งเอ้ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หิว การหิวตังค์นี่มันลำบากจริง คุณโฟมอยู่ <laughs> คุณโฟมอยู่
เลี้ยงไก่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
คุณโฟมอยู่ไหมนี่เรียกแต่คุณโฟมตอนเนี้ย
หมัดตั๊กแตน
มาใส่แว่นก่อน
ข้าวพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปกันต่อ
อย่างฮา
มาโซโลถาวรตุ๊ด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 ผ่านไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่งไก่น้ำโอ้ยไก่น้ำเออเออ เออ
ต่อยเร็ว
นี่แน่ กัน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 เอ้ยหนีกันหนีกันโอ้แย่แล้วมาสามตัวมาสามตัว
อย่าง เกมไวครับ สิบห้านิ้ว
มาสามตัวโซโลโมชั่นหมดตุ๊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 ดเออเออ
การ์ดจัด แอปโป
กันได้กันได้เออมีเกาะแล้วมีเกาะแล้วไม่ตีตีหัวตีหัวอย่า หมดนี้อย่าแหลกหลุดแล้วอย่าแหลกแล้วหลุดพอแค่นั้นนะครับผม slow motion ตี slow motion หมด เฮ้ยตีอุ้ยเขาอุ้ยไก่หนามไก่หนามทำงานดีตลอดเลยว่ะกูชื่นชมเฮ้ย slow motion หมด ตีเออไก่หนามมันของดีมันต้องอยู่ในมือพี่ตุ๊ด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  ตุ๊ดปัดปัด
ตกคอ
ปัด ปัดปัดตีไก่หนามตัดขาเฮ้ย ไก่หนามฟาดหน้าไก่หนามอะแทงก็คอเรียบร้อยโอ้ยไก่หนามใหม่ไก่หนามใหม่ไก่หนามใหม่ใกล้ฉันเออไก่หนามใหม่ใกล้ฉัน
มีเป๋
มา อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะคอเกาะคอมันจะทำให้เราถึกขึ้นนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโซโล่มันหมด ตีหัวแตกหัวแตกเฉียดเฉียดเออเฉียดเฉียดยังตายอ่ะเอาดิเฉียดเฉียดยังตายเกาะคอก่อนเกาะคอก่อนเกาะคอก่อน เอ้ย เกาะคอแม่งไม่ได้เกาะคอ เฮ้ยหมวกใหม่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 เออหมวกกันดีหมวกกันดีเกาะคออยู่ไหนวะ เกาะคออยู่ไหนวะ อ๋อเกาะคออยู่นั้นเกาะคอเดี๋ยวมันหายไปก่อนนะครับต้องรีบไปหยิบ เออได้เกาะคอแล้วอ่า โอ้โห ไหลเดียมทานไหลเดียมทาน ไหลเดียมทานหนาเตอะมึงตอนนี้แหละตอนนี้ละหนาเตอะมึงชีวิตมึงพลาดแล้วกูยิ่งถึกด้วยยิ่งถึกด้วยเอาว่ะยิ่งถึกขึ้นยิ่งถึกขึ้นยิ่งใช้ไก่หนามได้ดีขึ้นเอาไง ใช้ไก่หนามได้ดีขึ้น เป้าหมายคือเกาะทองตีกระแทกลงเอากระแทกด้วยโล่เหรอเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันใช้ค้อนมันใช้ค้อนเกือบเกือบหลับเกือบหลับโอ้ใช้ค้อนเลยเหรอแต่เย็น slow motion mode dash หลบหนึ่งที่ตีคอหักไอ้นี่คอหักไปเจอไก่หนาม slow motion mode สะบัด สะบัดช่อ สะบัดช่อเอ้ย สะบัดช่อสะบัดช่อสะบัดช่อ สะบัดช่อเอ้ย สะบัดช่อเอ้ย สะบัดช่อเออเออสะบัดช่อเอ้ยต่อยต่อยเอ้ยสะบัดสะบัดสะบัดตีตีตีไก่หนามไก่หนามกระแทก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 กระแทกกระแทกกระแทกแรงแรงกระแทกแรงแรงไปหนามไปวิชาพายเรือไก่หนามพายเรือด้วยไก่หนามพายเรือด้วยไก่หนามไปสะบัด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  สะบัด สะบัด สะบัดเออเอออย่าอย่าหลุดอย่าหลุดอย่า slow motion mode อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดพออย่าหลุดพอเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนของบ่อยๆเปลี่ยนของบ่อยๆเออเปลี่ยนของบ่อยๆ เออเปลี่ยนของบ่อยๆเอาวะเปลี่ยนของบ่อยๆเออเกาะไหลโอ้ยหนาเตอะรอบนี้หนาเตอะนี่มา slow motion mode เออ slow motion mode ถาวรนี่โอ้ถึกจัดจัดทำให้ฟันแข็งตัวขาดอะนะเออว่ะมีเกาะทั้งตัวมีเกาะทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดเฮ้ยจะนี่เอาดิเอาดิไก่หนามวะไก่หนาม The Fever ไก่หนาม The Fever เออ ไก่หนาม The Fever อ่ะ เฮ้ย เออ เออ โอ้ยแล้วตัวถึกๆทั้งสี่ตัวแล้วเจอบอสแน่นอนเจอบอสแน่นอนตัวเนี้ยหลังจากผ่านไอ้ตัวนี้ต้องเจอบอสแน่นอนเออ Fever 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 ว่ะ slow motion mode ตุ๊ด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 ตีเขาคออุ้ยมันมีเกาะคอเหมือนกันเว้ย ปีเกาะคอเหมือนกันเหรออืม อืมอุ้ยแบตหูฟังก็จะหมดเออแบตหูฟังก็จะหมด แบตหูฟังก็จะหมดเออคุณฟอร์มอยู่ไหมเขาผมกำลังพยายามอยู่คุณฟอร์ม กูเหนื่อยว่ะกูเหนื่อยวะนึง
ตีนตี
เออนี่ นี่ผ้าคลุมป้องกันหลังมากูกูทำทุกอย่างอ่ะเพราะว่ากูหิวตังค์หิวตังค์เข้าใจไหมหิวตังค์เออ slow motion mode ตุ๊ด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  slow motion mode โอ้ยเอ้ยหิวตังมาแต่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 แดดโอ้โห เกาะทั้งตัวกูนี่นี่เขาเรียกว่าเล่นแบบไม่ประมาทนะครับผมเมื่อหน้านอนเล่นแบบไม่ประมาทนะ
ไขตี
บอกบอกว่าน่านอนเล่นแบบไม่ประมาทบอกว่าเกาะอะไรใส่หมดนะตอนนี้นะครับผมมีเกาะอะไรใส่หมดนะครับบอกให้เลยนะครับผมนี่ครับล่างจริงล่างจริงมาล่างเอาจริงว่ะโซโรโมชั่นหมดตู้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 เหลือแขนใหญ่ไม่มีเกาะแขนให้เก็บเลย
หายเกาะแผ่นนอก
นี่เข้าหน้าเรียบร้อยสลบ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 
คิดถึงหมอแล้วครับ
เอ้ยเอาเอาเอาวุธหลุดวุธมืออะไรวะเนี่ยเกาะแขนอยู่ไหนเกาะแขนอยู่ไหนวิ่ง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  วิ่ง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 ไก่หนามอยู่ไหนไก่หนามอยู่ไหนอะไก่หนามหลุดมือโอ้เราวิ่งไม่ถนัดว่ะวิ่งไม่ถนัดเออวิ่งไม่ถนัดเว้ย
ทีไรหายเบื่อตลอดห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่า ไปไปไปอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเกาะเกาะ เออเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างเออเก็บเก็บเอออันนี้อันนี้ไปสำรองเอาโล่ไปสำรองเออ แม่งเอ้ย อยู่ไหนวะ โซโล่มาฉันหมดตุ๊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 ด ตีเอาดิ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตีเฮ้ยสู้ยากจังวะเดี๋ยวมันจะ ไอตัวนี้เอา ออกนอกสนามไปก่อนมึงจะตายแล้วอ่ะ เออ ไอตัวที่แข็งแข็งเจอผมที่หลัง เจอกับผมที่หลัง เจอกับผมที่หลังกระแทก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 ด้วยกระหนามกระแทกด้วยกระแทกด้วยกระหนามไก่หนามกระแทก ไก่หนามบกกระแทก ไก่หนามบกกระแทก ไก่หนามกระแทก ไก่หนามกระแทก ไก่หนามกระแทกเข้าหน้าไก่หนามกระแทกเข้าหน้าเอาว่าเอาว่ามา มา ไก่หนามกระแทกเข้าหน้า ไก่จะเจอบอสแล้วจะเจอบอสแล้วของเยอะเยอะมากเลยเออ เออ เจอบอสแล้วไอ้เกาะน้ำเกาะนั้นดีกว่าวะวะเออเออตีเออตีเอาดิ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 อ่าเออเรียบร้อยหลับหลับนะครับผม มาแล้วสินะ มาแล้วสินะเออ มาแล้วสินะ มา หนีหนีไปจะใส่เกาะมือเกาะมือเออเกาะมือ เออได้เกาะมือแล้ว เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยบอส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 โอ๊ยโอ๊ยเอาวะเอาวะมามาดิฟันกันดี ฟันกันดีดิกูเกาะเต็มตัวเอาดิเอาดิกูทำมาเพื่อสู้กับมึงเนี่ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมาบอสบอส สองร้อยกูไม่เห็นมึงเป็นบอสกูเห็นมึงเป็นสองร้อยยา สองร้อยสองร้อยอ่ะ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 อย่าหลุดอย่าหลุดเอออย่าไม่หลุดเออสองร้อยสองร้อยเออเดี๋ยวก่อนอย่าหลุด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  อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะพี่ขอร้องอย่าหลุดนะ
เด้งห้าพันห้าร้อย
สองร้อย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 สู้กันมาสองร้อยสองร้อยจ๋าสองร้อยจ๋าสองร้อยจ๋าเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เออเออไม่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 เด็กแดงนี่คืออะไรเด็กแดงแขนห้อยเออสองร้อยสองร้อยโอ้โหแล้วใส่ไก่หนาวโอ้ยแขนซ้ายห้อยแล้วแม่งเอ้ยไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยกูใช้ไก่หนาวไม่ได้แล้ว กูใช้ไก่หนาวไม่ได้แล้วสองร้อยเมื่อตายตอนจบไม่ใช่นะไม่ใช่นะเออ อาวุธอะไรมือเดียวมีไหมอาวุธมือเดียวอ่ะอาวุธมือเดียวอาวุธมือเดียวอ่ะ อาวุธมือเดียวอ่ะสองร้อยสองร้อยกู ไก่หนามมือเดียวได้ไหมไก่หนามมือเดียวได้ไหมเอ้ยไก่หนามไม่นะแขนห้อย
ที่สองร้อยที่
<laughs> สองร้อยสองร้อย แขนกูเป็นอะไร แขนกูห้อยเออชิบหายแล้วไม่มีเกาะไม่มีเกาะแขนเออชีวิต
ขวาขวา
เอ้ยต่อยเลยต่อยไปเออเออต่อยไปเออต่อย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 ที่แขนห้อยๆเนี่ยต่อยเข้าไปต่อยไปต่อยเข้าไปเออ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 ต่อยไปเออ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 จับมันจับมันดิเออเออเออสู้ตายสู้ตายสู้ตายธรณีสู้ตายสู้ตาย
ที่สองร้อยที่ สองร้อยท่องไว้สองร้อย
สู้ตายเออสู้ตายโอ้ยแม่งโอ้ยพลังโอ้ยโอ้แม่งเอ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยไม่เป็นไรโล่แม่งนี่แหละมาเอามึงเออโล่กระแทกหน้า
เพลง
โล่กระแทก โล่กระแทกโล่กระแทกหน้าดันดันดันไปดันไปเออจับดันได้เออเออเอออ่า สองร้อยเออจับมันจับต่อยต่อยมือขวามือขวามือเดียวมือขวามือเดียวขี่ขี่หอกแล้วต่อยหน้าขี่หอกแล้วต่อยหน้าเออเออขี่หอกต่อยหน้าเออขี่เออต่อยหน้าต่อยหน้าไปไปไปเอ้ยต่อยหน้าต่อยหน้าด้วยมือขวามือเดียวมือขวามือเดียวมือซ้ายสะบัดมือมือขวาต่อยมือซ้ายสะบัดขวาต่อยซ้ายสะบัดขวาต่อยซ้ายสะบัดขวาต่อยซ้ายสะบัดจับจับสะบัดสะบัดใส่เอ้ยเอ้ยใช้แล้วใช้แขนขวาเตะแล้วเตะเออจับจับแล้วเตะจับแล้วเตะอย่างเดีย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 วเตะขาเตะขามันเตะขามันเตะขามันเตะมันเตะเอาดิเตะอย่างเดียวเตะให้ตายเตะให้ตายเตะไข่บีบคอเตะไข่บีบคอเตะไข่โอ้โห
ที่สองร้อยที่ ท่องไว้ครับ เข้าระยะ
เอาวะ
แทงเข่า
บีบคอเตะไข่นะครับผมไม่ธรรมดาชายคนนี้นะครับผมมึง
ที่สองร้อยที่
ไอ้สองร้อยมึงตายเดี๋ยวนี้ไอ้สองร้อยมึงตายเดี๋ยวนี้มึงตายมึงตายเดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้เออตีตีสะบัดด้วยสะบัดด้วยสะบัดมือซ้ายสะบัดมือซ้ายเตะขาเตะขวาสะบัดซ้ายเตะขวาสะบัดซ้ายเตะเออเออตีตีเออเตะเตะเออแต่กระแพงเด้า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 บอสเด้าบอสเด้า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 บอสเด้าบอสเออบีบคอเด้าบีบคอเด้าเด้ามันเด้ามันเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายคากำแพงเออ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 มึงมาจับ
เก่งใช้ด้วย ดับเบิล เดาเดา ตูตี ที่สองห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ห้า พันมา สอง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าอะไร สองร้อยครับสองร้อย
เออมือซ้ายเออเออเออตับเด้าเด้าแม่งเด้าเออมึงต้องตายคากำแพงแล้วเออบีบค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 อดันบีบคอบีบคอต่อยบีบคอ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 เออเออบีบคอมันบีบคอมัน
สินค้าเคลื่อนที่ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดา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  วิ่งลง ห้าร้อยห้าสิบห้าสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ขาดอากาศหายใจตายซะมึงขาดอากาศหายใจตายซะมึง
บีบคอด้า
มึงตายเดี๋ยวนี้บีบคอบีบคอ
อะไรเนี่ย ต่อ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 
โอ้ชีวิต
ดับห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่ากูหิวตังบีบคอบีบคอเขย่าคออื้อเขย่าคออื้อเขย่าอื้อเขย่าอื้อบีบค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 อมันอื้อแขนซ้ายไม่มีแรงแล้วแขนซ้ายหักไม่เป็นไรบีบคอมือขวาบีบคอกูบีบคอมึงตายได้นะอื้ออื้อบีบคอมึงบีบคอมึงบีบคอมึงตายเลยเอออ๋อบีบคอดันแล้วบีบคอเออดันอัดกระแพงอัดกระแพงเอ้ยแบ่งสู้ตายแบ่งสู้ตายอื้อ
ร้อย ของแล้วที่ เดาเดา เอามัน เอามัน ไม่ไหวแล้ว เดาเดาเดา เลย
ต่อยต่อยต่อยอาวุธมือเดียวก็ไม่มีรู้งี้กูเอาอาวุธสำรองมาดีกว่าอาวุธสำรองมือเดียวไม่มีเลยเออมีแต่อาวุธสองมือเออเออเอ
วิชาลับบีบคอด้าลง แทงเข้าคานก่อน จับมันกระแทกกำแพง
บีบเออโอ้ยโอ้ยฝาแลบแป๊บแป๊บฝาแลบแป๊บแป๊บเอาดิเอาดิเดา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 ไปเดาไปเออเดาไปเดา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 เออพลังเดาพลังเดาลมพลังเดาลมเออบีบคอบีบคอบีบคอเตะเตะไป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 เออบีบคอเตะเตะเตะมันเตะมันแต่มันชนะตอนไหนวะเนี่ยเออเตะเตะมันเตะมันเตะมันเอาดิเอาดิมึงเตะกับกูกูเตะกับมึงกูเตะกับมึงมึงเตะกับกูมึงเตะกับเตะเข้าไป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 โอ้ยเออบีบคอบีบคอไว้บีบคอไว้เออมันจะได้ไม่หายใจสะบัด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 บีบคอแล้วสะบัดเขย่าเขย่าเขย่ามือซ้ายมือซ้ายกลับมาแล้วยังเนี่ยมือซ้ายกลับมาจะมือซ้ายทำอะไรได้วะเนี่ยมือซ้ายกู
ปัง เขย่ามักกะลุ อยากไป ห้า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 
เอ้ยเออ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 เฮ้ยเฮ้ยมือซ้ายมือซ้ายทำงานปะ
ห้า อย่าโพด ห้าร้อยห้าสิบห้า
มือซ้ายทำงานปะเฮ้ยมือซ้ายทำงานครับผมถึงแม้แขนเราไม่ได้นะครับแต่มือซ้ายเรายังกำได้อยู่นะครับเออสะบัดได้อยู่สะบัดได้เออ
พี่สองร้อยพี่
อย่า เออเออเออดัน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 อะไรกับมันก็ เดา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 อย่าเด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 าเตะเดาเตะดึงบีบคอบีบคอบีบคอตายซะมึงตายซะมึงบีบคอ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 เออตายซะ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 ตายคือเขย่าคอเออบีบคอสองร้อยเอาสองร้อยมาไอ้สองร้อยเขย่าคอเออเออเออโอ้ย
พี่สองร้อยพี่ รั่วจัด
โอ้ยดูสิโหดมากนะครับผมเป็นความตาย
รั่วจัด แม่ไม้มวยไทยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หน้าหน้าแดงมาบีบคอเนี่ย
ลั่นเลย ตายเพราะโดนบีบคอ
เย้ ชนะได้ยังไงวะ ชนะในการบีบคอ
เอาเรื่องจัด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 
โอ้ โอ้แล้วบอลก็ตายครับ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยยังไง
อืม อืออือ
ตายเพราะบีบคออย่างไป
อือปล่อยโอเคขอบคุณมากไอ้บอส
โดนเกิน
โอ้ แขน แขนเอ้ยแขนห้อย
พี่สองร้อย
เออ
อยากไป
เออ
ตัดคอมันให้สิบบาทปะ
เออชนะแล้ว ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้ว เจ็บแขนหมอหมอ
What gain is there in blood spilt?
แล้วพบกันใหม่ในภาค
Twixt us.
เดียวผมโอนเลย
ต่อไป สำหรับวันนี้ลักกี้นะครับ
เดทไปด้วน
เอ้ยยังไม่หยด
พี่ทำอะไรเมื่อกี้ โยน
โยนโยนอะไรอ่ะ
โคตรมัน
โยนอะไรอ่ะคุณโฟมไม่เป็นไร
เดินช้า
คุณโฟม
บอกคนในเมืองเดินช้า
คนในเมืองเดินช้า
คุณโฟมน่านอนไปที่น่านอนคุณโฟม
อุตสาบีบคอบอส
คุณโฟมคุณโฟมนี่น่านอน
แอบบิดเล็ก
กดติดตามน่านอนคุณโฟมน่านอนคุณโฟม
ๆไปเติมอยู่
donate อยู่นี่ครับคุณโฟม donate อยู่นี่
ส่งคนดูไป report
<laughs>
ไม่สนิทขิดหมด
คุณโฟมอยู่นี่นะนี่นี่คุณโฟมนี่นี่นี่สแกนตรงนี้คุณโฟม
บิดไปแล้วห้าสิบห้า
แบงค์คุณโฟมคุณใจ
โดนบีบคอจนเสีย
คุณโฟมคุณโฟม
โดนบิดแล้ว
นี่คุณโฟมอยู่นี่ครับสองร้อยคุณโฟม
เล่นอยู่โทรศัพท์ได้ไหม
คุณโฟมอยู่นี่คุณโฟม
สอนโด
สองร้อยนี่สองร้อยกดตรงนี้สองร้อยแล้วคุณโฟมสแกนตรงนี้คุณโฟมสแกนตรงนี้คุณโฟมสแกน <laughs> มีใครจะ donate
บิดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์คุณโฟมสแกน
ไม่สนิทบิดหมดไม่สวดบิดอีก
สแกนตรงนี้คุณโฟมสแกนตรงนี้คุณโฟม
สอนขนาดนี้
<laughs> สอนแล้วนะสอนสุดเลยนะนะขยายให้ครับสแกนโดนไหมครับสแกนโดนสแกนโดน สแกนซูมซูมไปใกล้ๆ ซูมไปใกล้ๆ
หายเลยสองร้อย
อ้าวแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลักกี้กันทุกคนสวัสดีครับ
เกือบโดนบิด มันละ
<laughs>